สวัสดีค่ะ กระเป๋าจาก usa ค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับการแนะนำสินค้าพร้อมส่ง วันนี้พี่นำหมวกค่ะ มีหลากหลายแบรนด์เลยนะคะ ถูกใจชอบใจแบรนด์ไหนก็ทักทาย แล้วก็ส่งข้อความสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ แบรนด์นี้ใบนี้ Adidas ค่ะ โลโก้ใหญ่เบิ้มเลยนะคะ ครึ่งของหมวกเลย ด้านหลังก็จะเป็นตัวปักลักษณะแบบนี้ สายสามารถปรับได้เป็นคัตตอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ รายละเอียดอาจจะแจกแจงไม่หมดนะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆสนใจใบไหนขอข้อมูลเพิ่มเติมมาได้นะคะ อันนี้เราจะไปกันแบบเร็วๆเลย เพื่อที่ประหยัดเวลา คลิปนี้ก็น่าจะถือว่าเป็นความยาวที่เยอะพอสมควรนะคะ พี่อยากจะอัดทุกอย่างที่มีอยู่ในร้านนี้ให้ทุกคนดูว่าเรามีแบรนด์อะไรบ้าง นำมาเป็นทางเลือกค่ะ ย้ำเสมอนะคะว่าให้ซื้อที่ใช่แล้วก็ใช้ที่คุณชอบ ตัวนี้ภายในเขาก็จะแจ้งเกี่ยวกับรหัสผลิตที่ไหนอะไรยังไง นี่รูปทรงด้านข้างนะคะสำหรับผู้หญิง ซ้ายขวาแล้วก็บนหลังพยายามจะโฟกัสให้เห็นทุกๆจุด อีกใบนี้เป็นของเอ่อ New Era ตัวนี้เป็นลายปักนะคะ เห็นปุ๊บรู้ทันทีเลย ด้านหลังด้านบนนี่ค่ะ ด้านข้างก็จะปักอีกเช่นกันค่ะ ตรงสายสามารถปรับได้นะคะ บางทีมันอาจจะหลวมไปก็ขยายหรือรัดให้มันพอดีกับศีรษะของเราได้ ด้านหลังแล้วก็ภายในของเขาตัวนี้เนี่ย เอ่อ เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นผ้าเหมือนกันนะคะ หมวกถ้าเป็นผ้าเนี่ยมันจะระบายอากาศหรือว่าความร้อนของเราได้ดีค่ะ ภายในก็มีตัวป้ายของแบรนด์เนี่ยนะคะ แล้วก็ส่วนพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นแจ้งรหัสแล้วก็วันที่ล็อตที่ผลิตต่างๆไว้ให้เราได้ทราบว่าหมวกใบนี้ผลิตที่ไหนอะไรยังไง แต่ว่าพี่แอ๊ขอข้ามนะคะ อย่างที่บอกมันมีหลายใบ พยายามโฟกัสให้เห็นในส่วนที่มันจำเป็นจริงๆ รูปทรงของหมวก อีกใบหนึ่งค่ะ เป็นสีเทาจากแบรนด์เดียวกันเลย ตัวปักโลโก้ NY ส่วนมากคนจะบอกจะเรียกกันว่า NY หมวก NY ก็คือ New Era ตัวนี้นะคะ รอบนี้พี่นำเข้าจากอเมริกานะคะ ยังไม่มีล็อตจากเกาหลี เพราะว่าบางครั้งก็จะมาจากสองที่ ถ้า อเมริกาเนี่ยพี่สาวเป็นคนส่งมา แต่ถ้าจากเกาหลีเนี่ยก็ออเดอร์จากแม่ค้า ที่อยู่เกาหลีเลย เพียก็จะแจ้งให้ทราบว่า ล็อตการผลิตแต่ละล็อตที่เรารับมาเนี่ยมาจากไหน ภายในใบนี้ก็เหมือนกันค่ะ ก็จะมีแจ้งว่าเฮ้ยหมวกใบนี้เนี่ยเป็นของผู้หญิง กระดาษที่คุณเห็นอยู่เป็นกระดาษแข็งนะคะ ดันทรงของหมวกเอาไว้ แล้วก็รอบๆก็จะมีรูเพื่อระบายอากาศอย่างที่บอกค่ะ หมวกเวลาเราสวมไปก็ระบายอากาศดี น่าจะ มีผลดีกับ ศีรษะของเราเวลาเราใช้งาน อีกใบหนึ่งเป็นสีขาวนะคะ จากแบรนด์ Adidas ปักโลโก้ สีแดง ด้านหลังก็ปรับได้เช่นเดียวกันค่ะ ส่วนมากแล้วหมวกจะ เป็น ไซส์เดียว แต่ใช้ระบบคือสามารถปรับ หลวมหรือคับได้ ตัวนี้ ก็จะแจ้งเหมือนกันค่ะ ว่ารายละเอียดเป็นแบบไหนอะไรยังไง สีขาวหลายคนจะกังวลว่ามันจะสกปรก แต่ถ้าเป็นผ้าเราสามารถซักได้นะคะ ทำความสะอาดได้ แล้วก็ผ้าจะมีข้อดีกว่าหนังตรงที่ว่ามันไม่อับชื้น ถ้ามีรอยเลอะเราสามารถปรับได้ ข้อดีก็จะแตกต่างกันไปค่ะ อีกใบหนึ่งจากแบรนด์ Adidas เหมือนกันนะคะ ตัวนี้เหมือนลาย ถ้าบ้านเราก็คือผ้าย้อมสีมีส่วนของงานย้อม ปะปนอยู่ในนี้ด้วยทั้งสีขาวแล้วก็สีออกส้มๆ อยู่ในเนื้อผ้าเลยเป็นคัตตอนเหมือนกันนะคะ ด้านหน้าโลโก้ปัก สำหรับผู้หญิงนะคะ หมวกใบนี้รอบนี้จะมีหมวกของผู้หญิงมาหลายใบเลย เหมือนเดิมค่ะ ก็จะมีบอกถึงแหล่งที่มาว่าเรารับกระเป๋าใบนี้มาจากที่ไหน ด้านหลังปรับได้พร้อมข้างในก็จะแจ้งว่า วัสดุ material เป็นอะไร เห็นไหมคะ แล้วก็ make in ที่ไหนใบนี้ make in เวียดนามนะคะ ตอนนี้ที่เจอมี make in เวียดนาม แล้วก็ make in China ถูกใจชอบใจนะคะ ก็ ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ อีกใบหนึ่งก็จากแบรนด์ Adidas เหมือนกัน แต่ตัวนี้เป็นลายของโลโก้แบรนด์ทั้งใบเลยนะคะ สำหรับคนที่ชอบแฟชั่นหน่อย ไม่ชอบอะไรที่มันเรียบๆ เพราะว่า เฮ้ย เราแต่งตัวแฟชั่นอยากจะได้อะไรที่มันดูเข้ากับตัวเอง เพียก็นำมาเป็นทางเลือกให้นะคะ สายสามารถปรับได้เช่นเดียวกันค่ะ ด้านหลังมีโลโก้ ด้านหน้ามีโลโก้ ภายในก็จะแจ้งรายละเอียดว่าซื้อที่ไหนอะไรยังไง ใบนี้ก็สามารถทำความสะอาดได้นะคะ นี่ค่ะ เพราะว่าเป็นคัตตอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าจะแตกต่างกับใบก่อน ใบก่อนนั้นเวียดนาม ใบนี้ Make in China ค่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนไปเป็นแบบสีสันที่เป็นสีล้วนบ้างนะคะ เราเจอสีขาวแล้ว สีขาวผสมแล้ว ลายแล้ว ใบนี้ไปกันค่ะ NY เหมือนเดิม แต่จะเป็นสีนะคะ เป็นผ้าเหมือนกันค่ะ รอบนี้พี่แอ้บอกเลยค่ะ หมวกหนังยังไม่มี เพราะพี่แอ้เคยเจอปัญหาหมวกหนังเนี่ย คนไทยจะรู้สึกไม่ไม่โอเคกับหมวกหนัง เพราะว่าบ้านเราอากาศร้อน แต่ถ้าฝั่งโซนเมืองนอกเนี่ยหมวกหนังจะปล่อยได้ดี เพราะว่าอากาศของเขาหนาว บ้านเราเป็นหมวกผ้าน่าจะดีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผ้านิ่มหรือผ้าแข็ง เป็นผ้าเหมือนกันนะคะ อยู่ในกระบวนการผลิตบางรุ่นเนี่ยก็จะเป็นผ้านิ่ม บางรุ่นเนี่ยก็จะเป็นผ้าที่อัดแป้งเข้ามาทำให้มันอยู่ทรงเป็นทรงแข็งๆ ซึ่งจริงๆแล้วมันคือผ้าเหมือนกันค่ะ อยู่ที่กรรมวิธีการผลิตตอนที่เขาขึ้นรูปว่าจะความหนาความแข็งของผ้าจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ ตัวนี้ New Era เป็นผ้านิ่มค่ะ ก็มีรูระบายอากาศให้เช่นเดียวกันค่ะ อีกใบหนึ่งสีขาวอีกแล้วนะคะ ตัวนี้เนี่ยสำหรับผู้หญิงเหมือนกัน รอบนี้ผู้หญิงเยอะค่ะ อย่างที่พี่บอกไปต้นคลิปนะคะ อยากให้ผู้หญิงเขาเนี่ยได้มีทางเลือกบ้าง เพราะปกติเวลาพี่นำหมวกมาส่วนมากจะเป็นหมวกผู้ชาย ตัวนี้ปรับได้นะคะ แต่แตกต่าง ตัวนี้ใช้เหมือนเป็นเทปกาวพลาสติกเลื่อนแล้วก็ขยับ เป็นผ้านิ่มเหมือนกันค่ะ ซักทำความสะอาดได้ ภายในนี่ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ รอบๆเนี่ยค่ะ เพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะคะ ตัวนี้เนี่ยมันไม่อับไม่ชื้น พี่ใช้อยู่ใบหนึ่งด้วยสำหรับรุ่นนี้เนี่ยมันมันกระชับ แล้วก็ไม่อบอ้าวเวลาเราใช้งานมัน เพราะว่าเคยเจอบางครั้งเนี่ยหมวกเวลาใช้แล้วเนี่ยมันไม่มีช่องสำหรับระบายอากาศมันก็เป็นปัญหาค่ะ อีกใบหนึ่งค่ะ เป็นใบสีแดงสำหรับผู้หญิงเหมือนกันนะคะ มาในสไตล์เดียวกันกับใบสีขาว แล้วก็ตัวสีส้มเมื่อกี้เลย ด้านหลังสามารถปรับได้แต่เป็นแถบกาวพลาสติกไม่ได้ใช้ผ้าภายในก็เหมือนเดิมค่ะ มีการแจ้งเลขที่ป้ายสติกเกอร์ติดไว้ถึงแหล่งที่มา ด้านในเป็นแบบนี้นะคะ พี่ชอบตรงนี้ค่ะ รอบๆหมวกเนี่ยมันจะมีกุ้นผ้าเอาไว้ มันด้านข้างก็จะปักโลโก้ในลักษณะแบบนี้นะคะ สาวๆคนไหนที่สนใจทักทายมาได้นะคะ อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม อีกใบหนึ่งค่ะ เป็นสีดำนะคะ ตัวนี้หนังก็จะแข็งขึ้นมาอีกนิดนึง โลโก้จะเป็นโลโก้ที่เป็น ลักษณะแบบนี้ด้านข้างด้านหลังพาไปชมใบนี้เป็นของผู้ชายนะคะ ด้านหลังไม่สามารถปรับได้ แต่ว่ามีช่องระบายอากาศเลย ใบน่าจะใหญ่กว่าทุกๆใบที่พี่นำมา เพราะว่ามันเป็นของผู้ชาย ผู้ชายศีรษะเขาอะค่ะ มันจะใหญ่กว่าเรา นำมาเป็นทางเลือกค่ะ ถูกใจชอบใจ อยากได้ใบไหนขอข้อมูลเพิ่มเติม ได้ค่ะ ย้ำอีกรอบนะคะ แล้วก็ฝากทุกคนด้วยค่ะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ ยังมีสินค้าอีกหลากหลายนำมาเป็นทางเลือกที่แม่ค้านำมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักค่ะ ก่อนจากกันไปย้ำอีกรอบค่ะ ซื้อที่ใช่ใช้ที่ชอบนะคะ กลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ